รำลึก ถึง สุบินนิมิต
โขนในแบบของพิเชษฐกลั่นชื่นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเป็นรสชาติใหม่ คือมันเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่ที่ไม่คุ้นเคย
จิตประหลาด
ผมหยิบใช้บางครั้งเรื่องราวของโขน บางครั้งเป็นท่าเต้นของโขน บางครั้งเป็นปรัชญาของโขน มาสร้างเป็นงานร่วมสมัย แต่ไม่ใช่โขน นาฏศิลป์ไทยคือมันสร้างขึ้นมาเพื่อเหตุผลในการที่จะสื่อสารระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า นี่คือในยุคแรก หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรารับวัฒนธรรมโขนมาจากอินเดียครับ เราใช้โขนเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเชิดชูพระมหากษัตริย์
โขนไทยมีจุดเริ่มต้นสมัยอยุธยาได้รับวัฒนธรรมมาจากศาสนาพราหมณ์และฮินดู มีจุดประสงค์เพื่อการสื่อสารกับสมมุติเทพ และนักเต้นเปรียบเสมือนสื่อกลางในการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า ในยุคต่อมาโขนมีไว้สำหรับเจ้านายเพื่อเป็นเครื่องราชูปโภคเปรียบเสมือนอาหารหล่อเลี้ยงอารมณ์ ความรู้สึกและเชิดชูพระเกียรติความเป็นสมมุติเทพของพระมหากษัตริย์ผ่านเรื่องเล่าของโขนคือรามเกียรติ์และพระมหากษัตริย์คือพระรามจากคำเรียกที่ว่ารามา
หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วครับ โขนเนี่ยก็ถูกโอนถ่ายเข้ามาสู่ระบบการศึกษา คือการตั้งวิทยาลัยนาฏศิลป์
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โขนถูกโอนถ่ายเข้าสู่ระบบการศึกษาแบบตะวันตกคือการก่อตั้งวิทยาลัยนาฏศิลป์และกลายเป็นคณะหนึ่งในมหาวิทยาลัยในเวลาต่อมา ในช่วงเวลานั้นท่ารำหรือองค์ความรู้ทางนาฏศิลป์ไทยบางส่วนได้สูญหายไปเนื่องจากไม่ได้ฝึกซ้อมในวังเหมือนในอดีตที่ผ่านมาจึงเกิดความพยายามที่จะรื้อฟื้นและรวบรวมองค์ความรู้ที่กระจัดกระจายให้กลับคืนมาในช่วงเวลานี้เองที่จุดประสงค์ของนักเต้นได้เปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นอาชีพครูและนักแสดง
เส้นทางของผมเนี่ยเริ่มต้นด้วยการที่เป็นเด็กที่เรียนสายวิทย์คณิตมาตั้งแต่ต้นจนถึงม หก ในระหว่างที่อยู่ม หก ผมไปสนใจการเรียนโขนกับครูที่ชื่อว่าครูชัยยศคุ้มมณี ผมเข้าสู่ขบวนการเรียนโขนเนี่ยในเวลาที่เป็นเวลาแบบ modern time แต่ใช้รูปแบบการเรียนแบบประเพณี เป็นการผสมระหว่างขบวนการทางความคิดแบบเป็นเหตุเป็นผล แต่ขบวนการทางการศึกษาแบบจิตวิญญาณ มันก็เลยหลอมแล้วหล่อรวมให้เกิดเป็นพิเชษฐกลั่นชื่นขึ้นมา ที่เข้าไปอยู่ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ ที่เป็นสถาบันการศึกษา ที่มุ่งเน้นไปในการทำวิจัยนะฮะทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมโดยสร้างศิลปินผู้เป็นนักวิชาการเนี่ยองค์ประกอบเหล่านี้ครับส่งผลให้เกิดความเป็นพิเชษฐ กลั่นชื่นขึ้น วันนี้ครับเรานำโขนเข้าไปสู่ระบบการศึกษานำโขนเข้ามาประกอบอาชีพแล้วครับคำถามที่เราถามต่อจากนั้นคือว่าเราจะใช้สิ่งนี้ครับเชื่อมโยงกับคนรุ่นใหม่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมอื่นเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงของพลวัตของสังคมโลกเนี่ยได้อย่างไรนั่นแหละครับ ผมถามครูว่าเฮ้ยผมจะทำงานแบบสมัยใหม่แบบเนี้ยได้ไหมครูบอกว่าทำได้แต่อะไรที่ครูสอนไว้ให้ทำเหมือนที่ครูสอนของเดิมให้ทำแบบเดิมของใหม่ให้สร้างขึ้นใหม่เลยอย่าเอาสองสิ่งนี้ไปปนกันจนมองไม่เห็นว่าอะไรคือสิ่งเก่าและสิ่งใหม่มันนำพาไปสู่การตั้งคำถามผมตั้งคำถามว่าในขบวนการของท่ารำทั้งหมดที่มีห้าสิบเก้าท่าเนี่ยเราจะเพิ่มท่าที่หกสิบได้ไหมคือหลังจากสิบห้าปีที่เราทำความเข้าใจกับขบวนการของท่ารำในแม่บทใหญ่ห้าสิบเก้าท่าแล้วครับเราก็มานั่งมองว่าเอ๊ะอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบซ้ำกันอยู่ข้างในทั้งหมดห้าสิบเก้าท่าพอเราวิเคราะห์แล้วเราเห็นว่ามีหกองค์ประกอบหลักที่ซ้ำกันอยู่ในห้าสิบเก้าท่านี้เป็นจำนวนมากอยู่ตลอดเวลาแสดงว่าเนี่ยคือ ดี เอ็น เอ มันคือ ดี เอ็น เอ ของนาฏศิลป์ไทยคือถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีหกองค์ประกอบนี้เนี่ยแสดงว่าไม่ใช่
หก องค์ประกอบหลักของนาฏศิลป์ไทยมีดังนี้ หนึ่ง วงกลมและเส้นโค้ง สอง พลังงาน สาม จุดภายในและภายนอกร่างกาย สี่ พื้นที่ว่างโครงสร้างท่า ห้า ความสัมพันธ์ของร่างกาย หก การเคลื่อนย้ายความสัมพันธ์ หนึ่ง วงกลมและเส้นโค้ง Circle and Curves คือการพิจารณาเส้นทางเดินของอวัยวะ เช่น แขนหรือขาที่เคลื่อนไหวเป็นวงกลมและเส้นโค้งที่ทำให้เกิดความงามขึ้น สอง พลังงาน Energy คือพลังในร่างกายที่ทำให้เกิดพลวัตในการเต้น เช่น โมเมนตัมของร่างกาย การเร่ง และการชะลอการเคลื่อนไหว ซึ่งทำให้การเต้นมีชีวิตชีวา สาม จุดภายในและภายนอกร่างกาย Axis Points คือการพิจารณาจุดบนข้อต่อและส่วนต่างๆของร่างกายที่ทำหน้าที่เป็นแกนหมุน ซึ่งทำให้เกิดการเคลื่อนไหวรอบๆขึ้น สี่ พื้นที่ว่างโครงสร้างท่า External Body Spaces คือการสำรวจพื้นที่เรขาคณิตรอบนอกร่างกายของนักเต้น โดยพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างนักเต้นกับสภาพแวดล้อม ระนาบ และมิติที่เคลื่อนผ่าน ห้า ความสัมพันธ์ของร่างกาย Synchronous Limbs คือการพิจารณาการสอดประสานของการเคลื่อนไหวอวัยวะต่างๆบนร่างกาย ความพร้อมเพรียง และการลำดับการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกันทำให้เกิดความอ่อนช้อยในนาฏศิลป์ไทย หก การเคลื่อนย้ายความสัมพันธ์ Shifting Relations คือการพิจารณาการเปลี่ยนแปลงระหว่างการเคลื่อนไหวของท่าเต้นที่ชี้นำความสนใจและโฟกัสของผู้ชมไปยังส่วนต่างๆของร่างกายและท่าเต้น
พอสุดท้ายแล้วอะฮะเราค้นพบตัว ดี เอ็น เอ แล้วอะครับเราก็ไม่ยอมสร้างท่าที่หกสิบ เราค้นหาท่าที่หกสิบเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ตัวเราอะกลับเข้าไปอยู่ในข้อจำกัดหรือข้อกำหนดเดิมทำไมการได้มาอีกเพียงแค่หนึ่งท่าครับทำให้เราก็ไปติดอยู่ในกล่องเหมือนเดิมมันนำพาไปสู่การที่เราอะฮะ ไม่ได้สนใจท่าที่หกสิบแต่ไปสนใจเรื่องของหกองค์ประกอบนี้ครับจะไปสร้างได้อีกกี่ พันหรือว่ากี่หมื่นท่า
หลังจากเข้าใจ ดี เอ็น เอ ของนาฏศิลป์ไทยแล้ว ครูพิเชษฐมีโอกาสได้รู้จักกับกลุ่มรุ่นน้องที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยี ซึ่งมีความสงสัยในนาฏศิลป์ไทย จึงได้ร่วมกันนำองค์ความรู้ของนาฏศิลป์ไทย และ หก องค์ประกอบหลักมา coding ให้กลายเป็น เอ ไอ ที่สามารถออกแบบท่ารำได้ กระบวนการดังกล่าวใช้เวลากว่า สาม ปี เรียกว่า Cyber Subin Project และในปัจจุบัน Cyber Subin ได้ถูกพัฒนากลายเป็นเว็บไซต์ ที่ทุกคนสามารถเข้าไปศึกษา เรียนรู้ แก้ไข และพัฒนาท่ารำในแบบฉบับของตนได้อย่างอิสระ ผ่านการจัดการองค์ประกอบทั้ง หก ที่ครูพิเชษฐได้รวบรวมขึ้น
มีหลายๆคนพยายามจะบอกว่านาฏศิลป์ไทยกับ เอ ไอ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนาฏศิลป์ไทยมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณมันเป็นเรื่องของความเชื่อผมก็บอกว่าไม่จริงจริงๆแล้วอะครับวันนี้ท่ารำที่อยู่ในสมุดภาพตำรารำฮะนะของกรมพระยาดำรงราชานุภาพถูกถ่ายไว้ที่ปี หนึ่งเก้าสองสาม โดยกล้องถ่ายรูปคือเราอะครับไม่ได้คิดนะครับว่ากล้องถ่ายรูปเนี่ยเป็นเทคโนโลยีแต่จริงๆมันคือเทคโนโลยีนะครับแล้วถ้าวันนั้นนะครับนาฏศิลป์ไทยไม่ทำงานร่วมกันกับเทคโนโลยีวันนี้เราก็ไม่มีรูปที่เป็นประวัติศาสตร์ต่างๆแล้วใช้เรียนกันมาจนถึงปัจจุบัน มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อโลกอนาคตแล้วก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเป็นเจ้าของได้ ข้อสมมุติฐานที่ผมสนใจก็คือว่าเอ๊ะแล้วถ้ามี Chat จี พี ที ล่ะจะมีผลอะไรกับเราในฐานะที่เราเป็นคนนาฏศิลป์ไทยจะมีผลอะไรกับท่ารำของเรานี่คือการตั้งข้อสมมุติฐานของคนทำงานศิลปะ
เอ ไอ ของ Cyber Subin สามารถเปลี่ยนแปลงท่ารำได้ผ่านการป้อนคำสั่งเปลี่ยนแปลงตัวเลขเปอร์เซ็นต์ขององค์ประกอบทั้ง หก โดยผู้ใช้งาน เมื่อตัวเลขเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนไป ผู้ใช้งานสามารถศึกษาการเปลี่ยนแปลงนี้ และทำความเข้าใจกระบวนการเปลี่ยนผ่านของภาษาวรรณกรรม มาสู่ภาษาของร่างกาย
คุณมีอะไรให้ผมช่วยหรือไม่
ผมต้องการให้ในรูป มีนกสองตัว มีไฟ และมีผู้หญิงด้วย ผมชอบรูปนี้ คุณพร้อมที่จะแสดงกับผมหรือยัง
พี่ฝันว่า มีแร้งขาวพงพิลาศลำสำลี สำแดงฤทธิ์ดังราชสีห์ โบยบินมาเบื้องบูรพาทิศ
กับดักที่น่ากลัวมากๆเลยก็คือเราเริ่มที่จะพึ่งพาความเป็นมนุษย์ของเราน้อยลงแล้วความเป็นมนุษย์ของเราฮะเซนส์ของความเป็นมนุษย์ของเราฮะเราจะไม่ค่อยใช้พอมีอะไรปุ๊บเราจะวิ่งไปหา เอ ไอ ทันที เราจะไปขอให้เขาช่วยทันทีเราจะไปขอให้เขาคิดทันทีเราจะไปขอให้เขาสร้างทันทีมันทำให้เราหลงลืมฮะเซนส์พื้นฐานของความเป็นมนุษย์ของเรา สำหรับเด็ก เรียนใหม่ๆดีครับจะได้รู้ว่าอ๋อมันมีแบบนี้เกิดขึ้นแต่สำหรับศิลปินแล้วหรือคนที่ที่ทำงานมานานแล้วฮะคือเราจะไม่ทำในสิ่งที่ เอ ไอ บอกทั้งหมดเลยเราจะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นเลยเพราะมนุษย์มีความซับซ้อนมากกว่านั้น มนุษย์มีมีการที่จะบิดเบือนหรือเสแสร้งอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้มากกว่านั้นอะไรเงี้ยแต่เราก็จะเห็นและรู้จักเขาอะฮะในมิติที่เป็นแบบอ๋อโอเค เอ ไอ ณ ปัจจุบันเนี่ยครับอยู่ในระดับของเลเวลไหน สำหรับเด็กพอมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะครับเราจะไปบังคับเขาอะครับ เพื่อให้กลับไปเชื่อหรือทำในสิ่งเดิมเนี่ย ไม่ได้ คำถามก็คือเอ๊ะแล้วเราจะเชื่อมโยงกับเขาต่อไปได้อย่างไรผมมองว่าต้องทำให้พิเศษง่ายสะดวก แล้วทำให้เขาอะครับกลับมาปลาบปลื้ม หรือโหยหา จุดกำเนิดของมันอีกครั้งหนึ่งแล้วสิ่งนี้มันจะอยู่อย่างสมบูรณ์แบบมากทั้งราก ทั้งใบ ทั้งต้นทั้งความงอกงามจะเกิดขึ้นโดยเขาเป็นผู้ยอมรับสิ่งนั้นด้วยด้วยตัวเขาเอง